สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับสมาชิกช่อง Trade Forex ให้เหมือนทำธุรกิจทุกคนเลยนะครับ อยู่กับเจเช่นเคยนะครับ สวัสดีวันอังคารนะครับผม คือวันนี้นะครับจะมาทำคลิปที่มีประโยชน์แล้วก็มีสาระให้กับทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ พอดี ต้องเท้าความไปก่อนว่าคลิปนี้มันเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะว่าเมื่อวานนี้ครับเจมีการคุยกับพี่ท่านหนึ่งนะครับพอดี ได้พูดคุยกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับปัญหาการเทรดนะครับคราวนี้เนี่ย ก็เลยได้สิ่งหนึ่งเนี่ยเวลาเราเจคุยกับพี่เขาเจได้สิ่งหนึ่งที่เหมือนกับตกผลึกมานั่นแหละนะครับ คุยกันแล้วแบบเอ้ยมัน รู้สึกว่าเป็นคำถามที่น่าจะมาทำเป็น คลิปวิดีโอบอกทุกคนด้วยนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเข้ามาเทรดเพราะอะไร ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าเราเข้ามาเทรดทุกวันนี้หรือว่าการที่เราเข้ามา ตะบี้ตะบันในการที่จะหาเงินจากตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น Forex ค่าเงินน้ำมันทองคำอะไรเงี้ยครับ เรามา เทรดเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา ไขข้อสงสัยกันแล้วก็ เหมือนกับมาพูดคุยสบายๆเนาะนะครับ ในวันนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับที่ได้ฟังแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างนะอยากจะให้มีสมุดแล้วก็ปากกานะครับสักเล่มหนึ่งนะครับที่จะเอามาเขียนนะครับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะ นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับเราเข้ามาเทรดเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยจะขอ recap นะครับในส่วนที่เป็นตัวผลการเทรดของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ก็คือวันที่5นะครับว่าเจทำอะไรบ้างเนาะเจเข้าเทรดนะครับทองคำนะครับทองคำไปเนาะนะครับ ได้กำไรมาอยู่ที่500เหรียญนะครับด้วยระบบเทรดตรงนี้เป็นระบบเทรดของCash Flow Strategy บวกกับ XAU Trading Strategy นะครับก็เพิ่งเทรดไปแค่ออเดอร์เดียวเนาะมันวันจันทร์นะได้กำไรมาประมาณ 10,000นะครับ 6,700 บาทนั่นเองนะครับตรงนี้ถ้าใครสนใจในส่วนที่เป็นตัว e-book เนี่ยนะครับสามารถจะ add นะครับไลน์จะมาได้สแกนไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับวันนี้จะคุยกันแบบสบายๆนะครับไม่มี ความเครียดอะไรนะ เราเข้ามาเทรดเพราะอะไรครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำถามนี้มันเจไม่ควรถามเลยถูกไหมเพราะว่าเฮ้ยเราเข้ามาเทรดก็เพราะเงินไง เราเข้ามาเทรดก็เพราะเงินนั่นแหละนะครับแต่คราวนี้ เจอยากจะให้คำถาม ใหญ่ๆกับทุกคนเลยว่า ไอ้เงินที่เราต้องการเนี่ย มันคือเท่าไหร่ต่อเดือนหลายๆคนเข้ามาด้วยภาพจำภาพ การตลาดหรือว่าอะไรก็ตามที่มันดูหอมหวานเนี่ยเฮ้ยทำกำไร วันละ 50,000 วันละแสนเดือนละ 50,000 เดือนละแสนเดือนละล้านต่อเดือนเราเข้ามาด้วยภาพจำอะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้สิ่งที่จะถามทุกคนเลยก็คือว่าเราลองหยุดคิดเรื่องพวกนี้และตั้งคำถามกับตัวเองจริงๆก่อนว่า มันคือสิ่งที่เรา ต้องการ จริงๆหรือเปล่า เราต้องการกำไรเดือนละ 50,000 เดือนละแสนหรือเดือนละล้านจริงๆหรือเปล่าหลายๆคนเนี่ยไม่เคยคุยกับตัวเองหลายคนเห็นคนอื่นเทรดได้เดือนละแสนเฮ้ยอยากจะมีเดือนละแสนบางคนเห็นคนอื่นเทรดได้เดือนละล้านเฮ้ยอยากจะมีเดือนละล้านนะครับ มันคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆไหม นะครับ แต่มันก็จะมีประเภทที่แบบว่าเฮ้ย มันได้ก็ดีนี่ถูกไหมมันได้ก็ดีแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ คราวนี้ พอเราถามจริงๆอ่ะพอเราถามตัวเองครับว่าไอ้สิ่งที่เราจะต้องการอ่ะมันตรงนี้นะครับมันคือสิ่งที่เราต้องการจริงหรือเปล่านะครับคำแนะนำของเจเลยก็คือว่าเราอย่าสุดโต่งในเป้าหมายทางการเงินมากจนเกินไปสิ่งที่เจได้คุยกับพี่ ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้เลยก็คือว่า เจถามคำถามหนึ่งกับพี่เข้าไปว่า พี่รู้สึกว่าตั้งแต่พี่เข้ามาเทรดเนี่ย ความสุขของพี่หายไป ไหมความสุขในการใช้ชีวิตนะครับในการดำเนินชีวิตในการ มี กิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับมันหายไปหรือเปล่าซึ่ง เขาบอกว่าหายไป ซึ่งจะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเป็นก็คือว่าบางทีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนก่อนที่เราจะเข้ามาเทรดหรือเข้ามาลงทุนเนี่ยเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากมีความสุขกับการที่เราไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงมากแต่ทุกวันนี้นะครับ พอเราเข้ามาเทรดปุ๊บความสุขตรงนั้นมันหายไปบางทีเรา หมกมุ่นกับการหาเงินมากเกินไปเราสุดโต่งกับเป้าหมายทางการเงินมากเกินไปเจเลยจะให้คำแนะนำว่า อันดับแรกอะครับเราอย่าไปยึดติดกับโซเชียลมีเดียที่เขามาบอกว่าคุณต้องเทรดได้เดือนละแสนคุณต้องเทรดได้เดือนละล้านคุณถึงจะประสบความสำเร็จจะบอกว่าอย่าไปยึดติดกับอะไรพวกนั้นนะครับ อย่าสุดโต่งกับเป้าหมายทางการเงินมากจนเกินไปนะครับจนลืมนะครับความสุขในปัจจุบันนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับนี่คือสิ่งที่เจอยากจะแนะนำเนาะคราวนี้มันก็จะมาในหัวข้อนี้แหละก็คือวิธีการตั้งเป้าหมายทางการเงินแบบง่ายๆนะครับการตั้งเป้าหมายทางการเงินแบบง่ายๆเนี่ยมันจะส่งผลต่ออะไร มันจะส่งผลต่อความสุขของเรา ได้ง่ายกว่านะครับการตั้งเป้าหมายทางการเงินแบบสุดโต่งนั่นเองแต่เจไม่ได้บอกว่าถ้าคุณตั้งเป้าหมายทางการเงินแบบง่ายๆแล้วอ่ะคุณจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะพอแค่นั้นนะไม่ใช่นะครับมันคือการคือเวลาทุกคนจะพูดให้ฟังว่าเวลากว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ครับมันจะเป็นการที่เราสำเร็จแบบเล็กๆอ่ะหลายๆครั้งอ่ะรวมๆกันมันจะเป็นการสำเร็จครั้งใหญ่ สมมติว่าทุกคนต้องการที่อยากจะเดินทางจากจุด A ไปจุด B นะครับ ในภาพของคนทั่วไปที่เขาคิดเนี่ยคือเขาคิดว่าเราจะต้องเดินทางเป็นอย่างนี้ไปเลย แล้วถึงเป้าหมายเลยซึ่งจริงอ่ะทุกคนครับ มันไม่ใช่เลยในการที่คุณจะเดินทางจากจุด A ไปจุด B เนี่ยเป้าหมายทางการเงินของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายอยู่ที่ 100,000 บาทต่อเดือน แต่การที่คุณจะไปถึงเป้าหมายครับมันไปอย่างนั้นไม่ได้ทุกคน step ที่เจต้องการจะสื่อเลยก็คือว่า มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะค่อยไปอย่างนี้ มันจะค่อยไปอย่างนี้ ตรงนี้อาจจะเป็น 1,000 2,000 5,000 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 70,000 100,000 มันต้องเป็นลำดับขั้นบันไดค่อยๆไปเจเลยบอกว่าเราตั้งเป้าหมายทางการเงินแบบง่ายๆก่อนครับแล้วพอเราทำสำเร็จเป้าหมายหนึ่งเราค่อยขยับไปอีกเป้าหมายหนึ่งค่อยๆขยับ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 ไปอ่ะสุดท้ายอ่ะเป้าหมาย 100,000 บาทนะครับต่อเดือนอ่ะมันไม่เกินจริงเพราะว่าเจเคยทำเจทำได้แล้วนะครับมันไม่เกินจริงเลยนะเพราะฉะนั้นสำคัญเลยคือการตั้งเป้าหมายทางการเงินแบบง่ายๆเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขระหว่างทางด้วยนะครับเราอย่าไปมองความสุขแค่ปลายทางอย่างเดียวอะเรามาเทรดอย่างเงี้ยเราควรมีความสุขระหว่างทางด้วยนะครับถ้ามันทุกข์ เราไม่ต้องเข้ามาทุกคนทำงานแบบเดิมดีแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูกันในการตั้งเป้าหมายแบบง่ายๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับโอเค สักครู่นะครับ ลองถามตัวเองดูก่อนเนาะวันนี้จะคุยกับ private ด้วยนะครับจะบอกว่า ความต้องการของเราครับทุกคนความต้องการของเราอ่ะมันไม่มีเพดาน ทุกคนว่าจริงไหมความต้องการของเราครับมันไม่มีเพดานเลยสมมติถ้าเจบอกว่า ถ้าคุณหาเงินได้ 100,000 บาทต่อเดือนคุณเอาไหม เอาถ้าคุณหาเงินได้1 ล้านบาทต่อเดือนคุณเอาไหมเอาถ้าคุณหาเงินได้10 ล้านบาทต่อเดือนคุณเอาไหมเอามันไม่มีเพดานครับทุกคนเพดานเนี่ยในความต้องการของเราเนี่ยมันไม่มีจุดสิ้นสุดคนที่เขามีแล้วเขาก็อยากมีอีกคนที่เขาได้แล้วเขาก็อยากได้อีกนะครับแต่คำถามที่อยากจะถามทุกคนเลยจริงๆเลยว่าลองถามตัวเองดูนะครับว่ามีน้อยแค่ไหน มันถึงจะพอ จริงๆเนี่ยคำพูดเนี้ยเจได้มาจากไอเดียของการจัดบ้านของคนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นหนังสือที่พี่นิ้วกลมเนี่ยเขาเอามาเผยแพร่นะครับ เรามีน้อยแค่ไหนถึงจะพอนะครับสมมติจะบอกทุกคนอย่างนี้ว่าถ้าทุกคนเทรดได้เงินจากการเทรดต่อเดือนนะต่อเดือนนะครับสมมติว่า เดือนละ 10,000ทุกคน happy ไหม บางคนเข้ามาเทรดเนี่ยผมอยากมีเงินต่อเดือน 50,000 บาทต่อเดือนแทนเงินเดือนขั้นต่ำของผม จะบอกว่าสมมติถ้าพี่เทรดได้เดือนละ10,000 บาทพี่ happy ไหม เฮ้ย happy นะครับ ถ้าพี่เทรดได้เดือนละ 8,000 พี่ happy ไหม happy ถ้าพี่เทรดได้เดือนละ 3,000 happy ไหม happy จะบอกว่าเนี่ยเป้าหมายแรกที่พี่ต้องการที่พี่ควรโฟกัสอ่ะมันไม่ใช่เดือนละ 50,000 บาทครับพี่แต่เป้าหมายแรกที่พี่ควรโฟกัสอ่ะมันคือเดือนละ 3,000 ในช่วงแรก แล้วพี่อ่ะทำให้มันได้สม่ำเสมอก่อนจากนั้นอ่ะเราค่อย scale up ไปนะครับตามขั้นบันไดที่เราตั้งเป้าหมายไว้คุณสำเร็จทีละเล็กทีละเล็กๆน้อยๆอ่ะนะครับมันจะทำให้คุณอ่ะประสบความสำเร็จในเป้าใหญ่ได้นะครับเพราะฉะนั้น สำคัญเลยคือเราถามตัวเองจริงๆจังกันว่า เป้าหมายทางการเงินแบบง่ายๆของเราที่มันเป็นไปได้แล้วเรารู้สึกว่า happy อ่ะมันคืออะไรหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยผม พอเราจะถามหลายๆคนนะพอถามจริงๆนะ ผมแค่เทรดแล้วผม พอร์ตไม่ขาดทุนแบบไม่แตกอ่ะ ผม happy แล้วเห็นไหมมันไม่ใช่ตัวเงินเลยมันไม่ใช่ที่คุณจะต้องไปเทรดได้เดือนละแสนเดือนละล้านเลยมันแค่เทรดได้ว่าคุณเทรดยังไงที่ปี2ปี3ปีแล้วคุณพอร์ตไม่แตกนะครับอ่ะคราวนี้ พอเรารู้แล้วว่าเราอ่ะอยากได้เงินจากการเทรดเท่าไหร่แบบที่เรารู้สึกว่ามีน้อยแล้วเรารู้สึกว่าเรา happy จะบอกนะว่าอันนี้มันคือ step แรกนะครับมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยถ้าเทรด 3,000 แล้วมันจะพออะไร ใจเย็นๆทุกคน คุณยังเทรด 3,000 ไม่ได้เราคิดภาพตามจริงนะคุณยังเทรด 3,000 บาทต่อเดือนแบบสม่ำเสมอไม่ได้คุณจะไปคาดหวังกำไรเดือนละ 50,000 บาทได้ไหม มันไม่มีทางทุกคนในชีวิตจริงมันไม่มีทางที่ทำอย่างนั้นได้นะครับมันต้องค่อยๆค่อยๆสเกลความสามารถของเราขึ้นไปนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำกับสิ่งที่ควรทำเป็นยังไงอันนี้เจก็สอนในส่วนที่เป็นตัว private เหมือนกันนะครับหลายๆคนเนี่ยเจพูดให้ฟังนะคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำเขาทำยังไงสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำเลยคือเขาจะมองกันว่าเงินทุนเขามีเท่าไหร่ ยกตัวอย่างนี้ครับสมมติว่านาย A เนี่ยมีเงินทุนอยู่ที่ let's say สัก 1,000 ดอลลาร์ เขาเนี่ย และสิ่งที่นาย A จะทำต่อไปเลยคือเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่นาย A ต้องการคืออะไร อย่างที่เจบอกนาย A เนี่ยมีเงินอยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์และเขาต้องการผลตอบแทนเนี่ย300 เหรียญเฮ้ยอยากได้เงินสัก 10,000 บาท สิ่งที่นาย A จะทำเลยนะเขาจะวิ่งไปหาระบบเทรดครับ หาระบบเทรดที่มี อัตราผลตอบแทน 30% ต่อเดือน นี่คือสิ่งที่นาย A ทำ และเจเชื่อว่าหลายคนทำ ทุกคนลองคิดดูนะสิ่งที่ทุกคนกำลังตามหามันคือสิ่งที่ยากที่สุดบนโลกใบนี้ที่มันจะมีได้ คือระบบเทรดที่มันสามารถ gen เงินให้ตามที่คุณต้องการอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่มันยาก โอเคไหม เจคราวนี้เรามาดูสมการที่เจสอนใน private แล้วก็สิ่งที่เจอยากจะให้ทุกคนเอาไปใช้นะครับว่าสมการนี้มันดียังไง สมการที่2เราเป็นนาย B ครับทุกคน เราเป็นนาย B นะ นาย B สิ่งที่เขามีเลยคือเขาต้องไปดูว่าระบบที่เขามีอ่ะ ทำกำไรขั้นต่ำได้เท่าไหร่ สมมติจะยกตัวอย่างอย่างนี้อย่างที่เจสอน private แล้วก็อย่างที่เจเอาตัวพอร์ตที่เจเทรดเนี่ยให้ส่วนที่เป็นตัว private ดูเนี่ยเวลาจะเทรดเนี่ยจะมีพอร์ตที่เจเทรดแล้วก็ ให้ private ดูไปพร้อมๆกันด้วยเป็น case study ศึกษา ระบบเทรดเจเนี่ยนะตลาดไม่ดีตลาดแย่เนี่ยทำกำไรได้ขั้นต่ำประมาณ 3-4% ต่อเดือนนี่คือตลาดไม่ดีนะจะบอกแล้วว่าทำกำไรขั้นต่ำที่ระบบ ทำได้ ทำไมถึงต้องเป็นขั้นต่ำ อ่ะทำไมถึงต้องเป็นขั้นต่ำครับ คือในแง่เวลาเจเคยพูดเรื่องเกี่ยวกับ เวลาเราขาดทุนเวลาเรากำไรอ่ะ เราไม่ต้องไปเครียดเลยเพราะว่ากำไรมันรักษาตัวมันเองได้เวลาเราเทรดได้กำไรที่มันเยอะคุณเครียดไหม คุณไม่เครียดถูกไหมแต่เวลากำไรมันน้อยกว่าเป้าที่คุณตั้งใจไว้อะคุณจะรู้สึกกดดัน คุณจะรู้สึกเครียด เพราะฉะนั้นจะเลยบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องทำเลยคือเราต้องรู้ก่อนว่าระบบเทรดของเราอะครับกำไรขั้นต่ำมันคือเท่าไหร่ อย่างของเจอย่างเงี้ยระบบเทรดที่เจสอนprivate สร้างกระแสเงินสดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 3-4%ต่อเดือน พอเราได้ กำไรที่เราสามารถที่จะ gen ได้แน่นอนแล้ว เราก็มาดูว่าผลตอบแทนที่เราต้องการมันเท่าไหร่ เจแบบเมื่อกี้เลย สมมติเราต้องการผลตอบแทนที่ประมาณ 300 เหรียญต่อเดือน ต่อมาเลยคือมันจะต่างกันแล้ว เมื่อก่อนคือเรามีเงินทุนเท่าไหร่ เราอยากได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ เราจะวิ่งหาระบบเทรดถูกไหมฮะ แต่พอแบบนี้ที่เจทำเนี่ยก็คือ เราไปดูกันว่าเรามีระบบเทรดที่มีผลตอบแทนเท่าไหร่ขั้นต่ำ เสร็จแล้วอ่ะเราต้องการเงินเท่าไหร่ ต่อมาเลยคือเรามาดูซิว่าเรามีเงินทุนเท่าไหร่ที่มันเหมาะสมอ่ะ คิดตัวเลขง่ายๆเลย เจต้องการผลตอบแทนอยู่ที่ 300 เหรียญต่อเดือนนะฮะแล้วเจทำผลตอบแทนได้อยู่ที่ประมาณ 3-4%ขั้นต่ำเจเอา 3%แล้วกัน แล้วเอา 300 เป็นที่ตั้ง เอาผลตอบแทนที่เราต้องการอ่ะเป็นที่ตั้งครับทุกคน แล้วเรา หารด้วย 3% นะครับ แล้วกดเท่ากับ คุณต้องมีเงิน 10,000 เหรียญ คุณถึงจะได้ return ตามที่คุณต้องการ มันจะเกิดคำถามแบบนี้ หุย ต้องมี 10,000 เหรียญได้หรอ เราจะทำยังไง มันจะทำได้ยังไง มันมีวิธีทุกคน เจเคยปั้นพอร์ตนะ เจปั้นพอร์ตเนี่ยจาก 3,000 ไป 50,000 เหรียญเจทำมาแล้วครับทุกคน แต่แค่วิธีการพวกนี้มันน่าเบื่อ มันไม่หวือหวา มันไม่เร้าใจ มันใช้เวลา มันเลยทำให้คน ไม่สนใจวิธีการพวกนี้ คนก็เลยไปสนใจที่แบบรวยเร็วปั้นพอร์ตจาก 7,000 ไป 150 ล้านภายในระยะเวลา 1 วัน 1 อาทิตย์ 1 เดือน คนชอบสนใจพวกนี้ สุดท้ายคุณจะเป็นแมงเม่าแล้วคุณก็จะวน loop ไปเรื่อย นะครับ กระบวนการที่ดีมันมีแต่มันน่าเบื่อทุกคน จะบอกให้ทุกคนครับว่ากระบวนการที่เจให้มันทำได้จริงๆนะเจพิสูจน์มาแล้วแล้วเจก็มีหลักฐานให้ดูแล้ว แต่มันน่าเบื่อ มันน่าเบื่อบางทีคน มันไม่ค่อยเร้าใจ สุดท้ายอะครับคุณก็จะวน loop อันนี้คือสิ่งที่คุณเลือกเองอะไรอย่างเงี้ย นะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างอย่างที่เจบอกคือเราต้องรู้ก่อนว่าผลตอบแทนขั้นต่ำเราเท่าไหร่ อันนี้คือพอร์ตที่เจใช้เทรดนะฮะเป็นพอร์ตของครอบครัวด้วยนะพอร์ตที่เจใช้เทรดส่วนตัวด้วย เป็นบางส่วนละกันนะครับ อย่างเราจะเห็นว่าเจทำผล return เนี่ยอยู่ที่ ตอนนี้ตั้งแต่เดือน 10 ของเดือนที่แล้วเนี่ยของปีที่แล้วเนี่ยจะเทรดมาได้ก็มันได้ประมาณ 250,000 กว่าเหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเราดู return จริงๆเนี่ยเราดู return นะครับ จะเห็นว่าเดือน 10 ได้กำไร 5% เดือน 11 ได้กำไร 15% เดือน 12 ได้กำไร 30% เดือนมกราได้กำไรอยู่ที่ 7% นะครับ แล้วก็เดือนกุมภาได้ 50% เดือนมีนาได้ 17 เดือนเมษาได้ 15 เดือน พฤษภาได้ 5 อันนี้ก็จะเป็นเดือน อันนี้จะเป็นผลตอบแทนที่ขั้นต่ำที่เจสามารถทำได้เนาะ เราจะเห็นว่าจะมีแต่ว่าจะมีหลายพอร์ตนะทุกคนจะมีหลายพอร์ตนะฮะ แต่เราก็จะเห็นว่าเราสามารถจะ generate ในส่วนที่เป็นตัว return ขั้นต่ำเนี่ยได้ ทุกคนเห็นไหม เราต้องรู้ก่อนอันนี้มันจะมีคำถามว่าโอ้โหแล้วเราจะไปหาทุนยังไงให้เจบอกไปแล้วว่า การหาเงินทุนเนี่ยมันมีกระบวนการที่เราสามารถทำได้นะครับแต่มันต้องใช้เวลาเราต้อง take time กับมันนะเมื่อเราไม่มีทุนเราก็เอาเวลาเราไปแลกนะแต่ว่าเวลาที่เราไปแลกอ่ะทุกคนลองภาพดูนะเราคิดภาพดูนะทุกคนทำงานอ่ะทำงานแทบตาย5ปี10ปีอ่ะเราได้อะไร เงินเดือนเราเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ นะครับถ้ามันมีคนใหม่มา ที่ทำงานดีกว่าเราแต่เงินเดือนเท่าเราเรามีโอกาสที่จะบริษัทอาจจะเอาเราออกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ทุกคนต้องตั้งคำถามกับตัวเองนะว่าบางทีเรา take time กับ การลงทุนอะไรพวกนี้นะครับ5ปี10ปีมันไม่ได้นานเกินไปทุกคนถ้าเราเปรียบเทียบกับงานประจำอ่ะแต่ว่าสิ่งนี้มันทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับหลุดออกจากนะครับหนูวงจรของหนูปั่นจั่นได้ทุกคนวงจรของการที่เราจะต้องวนลูปในการหาเงินได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุ่มเทกับมันได้ครับทุ่มเทกับมันไปเลยสิ่งเหล่านี้ทุกคนทุ่มเททุกคนได้นะไม่ใช่ว่าบริษัทได้นะครับ หลายหลายครั้งเนี่ยเราตั้งหน้าตั้งตาทำงานเนี่ยทำงานหลังขดหลังแข็งเนี่ยบริษัทได้เราไม่ได้นะแต่เรื่องเกี่ยวกับเนี่ยการลงทุนการเทรดอย่างเงี้ยเรา ทุ่มเทกับมันนะครับเรายิ่งทุ่มเทไป100อ่ะเรายิ่งได้กลับมาเป็นเกิน100อีกอ่ะทุกคนนะครับอยากจะฝากไว้เรื่องเกี่ยวกับ การที่เราจะปั้นพอร์ตนะครับเราไม่ต้องรีบนะครับเราควรใจเย็นๆนะครับแล้วก็ควรอยู่ในกระบวนการที่มันถูกต้องนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมจะว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้อะไรไม่มากก็น้อยเรื่องเกี่ยวกับนะครับเราเข้ามาเทรดเพราะอะไรเนาะพยายามตั้งคำถามกับตัวเองเยอะนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำเลยคือว่าเราพยายามที่จะมีความสุขให้ได้ในทุกๆวันนะครับมีความสุขในทุกๆวันให้มันได้นะครับโอเคก่อนจากกันไปเดี๋ยวเจขอ แชร์ในส่วนที่เป็นตัวคลังความรู้นะครับก่อนกันสักเล็กน้อยเนาะตอนนี้คลังความรู้เจมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันมี e-book นะครับมี private training นะครับแล้วก็มีในส่วนที่เป็นตัว Trader 101 นะครับเดี๋ยวเราไปดูทีละตัวกันตัว e-book เนี้ยนะครับเป็น e-book ที่เจใช้เทรด day trade นะครับก็คือตัวนี้นะครับที่ทุกคนเห็นเจ recap ผลการเทรดเรื่อยๆครับ ถ้าใครสนใจในส่วนที่เป็นตัว e-book เนี้ยก็สามารถจะ add ไลน์เจมาได้นะครับมันมีในส่วนที่เป็นตัว Volatility Breakout XAU Trading Strategy แล้วก็ Cash Flow Strategy นั่นเองนะครับถ้าเรารับเป็นเซตเนี่ยก็ได้ส่วนลดเนาะส่วน Training โปรแกรมตอนนี้เจปิดรับไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเจไม่ตอนนี้ไม่ได้มีแผนที่จะรับ private เพิ่มเลยนะครับเพราะว่าหลักๆเนี่ยตอนนี้เจมีความสุขกับการที่เจออกกำลังกาย ช่วงนี้เจ happy กับการออกกำลังกายมากแล้วก็เริ่มกลับมาดูแลตัวเองแบบค่อนข้างมากๆแล้วเพราะว่าเราก็ อายุมันเลข3แล้วอ่ะทุกคน ก็เลยอยากจะดูแลตัวเองให้แบบมันดีอะครับ เจก็เลยตอนนี้ เจปกติเวลาเจ training อย่างเงี้ยเจจะ train อยู่ที่ 6 เดือนขั้นต่ำโดยที่เราจะค่อนข้างที่จะ เป็น private training คือเรา train ตัวต่อตัว มันจะไม่ใช่ train แบบกลุ่มที่แบบเอาหลายๆคนมารับมาเยอะแล้วเราเอามา train กัน เพราะฉะนั้นเจต้อง train ตัวต่อตัวแล้วเจก็ต้องดู feedback เขาว่าเขามีการพัฒนายังไงมั่งเพราะมันเลยต้องการมันเลยเป็นสิ่งที่จะต้องใช้เวลาในการที่จะ training คนคนหนึ่งอะครับค่อนข้างมากมันกินเวลาชีวิตเจค่อนข้างมาก ซึ่งตอนนี้เจรู้สึกแล้วว่าเจ balance ชีวิตไม่ค่อยได้แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆ private เจไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่าเพราะว่าเวลาเจรับอย่างเงี้ยเจจะรับตามความเหมาะสมของตัวเจเองด้วยว่าเจสามารถจะ manage เวลาที่จะดูแลครอบครัว ดูแลแฟน ดูแลการเทรดของเจได้หรือเปล่านะครับถ้ามันกระทบต่อชีวิตเจเป็นหลักเนี่ยเจก็จะไม่ได้รับ private นะครับซึ่งตอนนี้มันเริ่มกระทบแล้วเจก็เลยจะปิดรับ private เลยนะครับยังไม่รู้ว่าจะเปิดตอนไหนนะครับทุกคนอันนี้ถ้าใครสนใจเจก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยคือถ้าใครสนใจอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งในเนื้อหาที่เจสอนใน private ละกันเป็นคอร์สเรียนละกันนะครับ ก็เป็น Trader 101 เนาะนะครับตรงนี้มันจะเป็นการปูพื้นฐานนะครับ คำว่าพื้นฐานเจกับพื้นฐานหลายคนอาจจะไม่เหมือนกัน พื้นฐานหลายคนอาจจะเป็นแบบการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับแนวรับแนวต้าน Money Management Demand Supply Fibonacci Trend Line จิตวิทยา แต่ว่าการทำพื้นฐานของเจจะคนละเรื่องกันเลย พื้นฐานของเจคืออะไร มันคือการที่เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Trade Like a Business ครับ เราจะพูดถึงตัวเอง พูดถึงทรัพยากร พูดถึงมุมมองที่เราควรมีกับตลาด แล้วเจก็จะมาเจาะลึกเรื่องเกี่ยวกับ การ manage ความเสี่ยง ซึ่ง manage ความเสี่ยงเจเคยย้ำไปในหลายคลิปแล้วว่าหลายๆคนเนี่ยท่องจำแค่ว่ามันมีแค่ money management กับ risk management ซึ่ง money management กับ risk management เนี่ยหลายๆ คนก็เข้าใจผิดด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดหรอกมันมีมันแล้วแต่ศาสตร์ว่าใครจะสอนยังไง แต่ส่วนตัวเจมองว่า money management ที่เราเห็นทั่วๆไปมันไม่พอนะครับเจก็จะมีการสอนแบบละเอียดมากๆนะครับในส่วนที่เป็นตัว เทรดเดอร์101เนาะมันเป็นหนึ่งในเนื้อหาที่จะให้ private เนี่ยดูก่อนที่เราจะเข้าโปรแกรม training กันนะครับก็มีอยู่ทั้งหมดก็คือ 15 บทแบบจุกๆเลยนะครับ อ่ะตอนนี้เนี่ยที่เจให้จริงๆเป็นคลังความรู้ก็จะมีส่วนที่เป็นตัว e-book แหละแล้วก็ private จะปิดแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นตัวหลักสูตรนะครับคอร์สเรียน Trader 101 นะครับถ้าใครสนใจก็ add ไลน์จีมาได้นะครับ มาพูดคุยสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับผมอ่ะก็ สรุปเลยนะครับ ตัวสิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะครับเราเข้ามาเทรดเพราะอะไรเนี่ยพยายามทำให้ความต้องการของเราเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ย ให้มันง่าย ๆก่อน และค่อยๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรค่อยๆ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่อยๆ ตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่ขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วเราพยายามมีความสุขนะครับในทุกๆวันนะครับที่เรามาดูกราฟที่เรามาเทรดนะครับอ่ะโอเค ก็ 20 กว่านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ